สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วก็ได้มีต้นไม้ใหม่ๆมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้องกระถางหนึ่งก็เก้าไอโลเก้าเก้าเขาอยู่ตระกูลในต้นข่ายายติ๋วก็บ่รู้จักชื่อเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดรู้จักก็ซื้อเอา ผู้ใดมักต้นใดก็เลือกเอามาจับมาสอยกับยายติ๋วนี่เห็นบ่พี่น้อง มีหลายชนิดมื้อนี้ยายติ๋วพาเข้าร้านขายดอกไม้ร้านใหญ่เดะแล้วมันจะมีหลายเขาจะเรียงไว้เรียงไว้ผสมกันไว้ผู้ใดมักอันใดก็หยิบเอาซื้อไปไว้อยู่บ้านไว้ห้องรับแขกไว้ตั้งไว้ขอบหน้าต่างก็งาม นี่ก็งามมีหลายอย่างพี่น้องมามามาไปนำกันกับยายติ๋วเพราะว่าเขาจะเฮ็ดเป็นแถวเป็นแถวไว้ผู้ใดมักอันใดผู้ใดเหลียวเห็นอันใดก็ซื้ออันนั้นพี่น้องเอาตามใจเจ้าของเด้อนี่ยายติ๋วก็พามาเบิ่งไม้ชนิดนี้เขาอยู่ตระกูลต้นข่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมาอยู่นำกันแหมยายติ๋วก็เลยคิดว่าเออมันพันธุ์เดียวกันแล้วก็เขาเอาอันซื้อต้นไม้นี่ไปเสียบใส่ไว้นำกันนี่เห็นบ่พี่น้องมีแต่ลายงามๆนี่ต่อไปนี่ก็อีกลายหนึ่งอีกนี่ใบงามใบเบิ่งเหลียวเบิ่งแล้วงามพี่น้องมีชีวิตชีวามีแต่ลายงามๆมามาไปนำกันกับยายติ๋วย่างไปเบิ่งนำกันกับยายติ๋วพี่น้องย่างซ่าๆเด้อพี่น้องไผมักอันใดก็เลือกเอาตามใจผู้นั้นล่ะตามใจเจ้าของมักนี่เห็นบ่นี่พันธุ์นี่ก็ใบยาวมีหลายสายพันธุ์นี่เห็นบ่พี่น้องเอาเลือกเอาเลือกเลยพี่น้องเอาตามใจเจ้าของนี่พันธุ์นี่ก็งามมีหลายสายพันธุ์พี่น้องด่างแน่เขียวแน่ขาวแน่มีหมดนี่ก็พันธุ์ด่างขาวด่างพันธุ์ลายน่ะเห็นบ่พี่น้องน่ะก็หลายสายพันธุ์ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเราด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องสวัสดีค่ะ